อู้ มามาพี่น้อง โอ้ ตลาดครับเนี่ย โอ้ สดเลยครับ มา มาครับ อือ ข้าวคั่วไปเลยครับ เผ็ดๆ เลยครับพี่น้อง ข้าวคั่วครับ โอ้ เดี๋ยวเราเอามะเกาะใส่ครับพี่น้อง มื้อนี้ มะเกาะ เอาละครับ มะเกาะ เดี๋ยวเอามะนาวใส่อีกครับพี่น้อง บีบมะนาว โอ้ ส้มๆ เลยครับ โอ้ ปลาแดก ปลาแดก กระโดดนะครับ ปลาแดกใส่จักหน่อยครับพี่น้อง อ๋อ บ่ต้องใส่หลายปลาแดก น้ำปลาใช่ไหม โอ้ ผงชูรสครับ มักหลาย เชื่อหลาย แซ่บๆ เลยครับ ไป เชื่อลงไปครับ ผัก โอ้ ขออนุญาตแก้คาวครับพี่น้อง มา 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 โอ้ย โอ้ มา มา เนาะ โอเค โอ้ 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 นะครับพี่น้อง โอ้ ขออนุญาตใช้มือนะครับ โอ้ มา มาครับ โอ้ ทำกันเลยครับ โอ้ มา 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 ซิม ซิม ซิมครับพี่น้อง อืม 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 ยอดเลยครับ อืม ข้าวเหนียวครับพี่น้อง อืม โอ้ อืม หวานมาก อืม กุ้งสดๆ ครับ มา มา อืม อืม แล้ว อืม ครับ อืม สุดท้าย อืม อืมครับครับ